สวัสดีครับ รถเข้าใหม่รอบค่ำ3คันครับ ฟีลาโน่ เรียบร้อยตัวเก่า ท้ายมนนะ แล้วก็ฟีโน่ เดี๋ยวให้ดูเล่มเลยนะครับ ฟีโน่จดทะเบียนปี 52 ครับ เรียบร้อยจดทะเบียนปี 48 แล้วก็ฟีลาโน่ จดทะเบียนปี 56 ครับ ปี 2012 เล่มชุดโอนครบทุกคันนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเก็บเอกสารก่อน ฟีโน่ 12,500 บาทครับ เครื่องเดิมๆเว็บร้อย 16,900 ชุดสีเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งคัน มันซีด เครื่องเดิมๆ นิ่มๆ เลยฟีลาโน่ 19,500 บาทครับ ปี 56 เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูทีละคันเลยนะครับ มารอบดึกรอบดึกนี่ ฝนเพิ่ง หยุดตก ฟีโน่ เครื่องนิ่มนะ ตัวนี้ยังเป็นคาบูอยู่นะครับ คาบูเรเตอร์ เครื่องนิ่มเงียบเลย ชุดสีมีซีดนะครับ มีซีดบ้าง แต่เครื่องดี รับประกันเครื่องให้เหมือนเดิม เว็บร้อยตัวนี้ไม่สาย เป็นตัวไม้สีฟ้า ลองสตาร์ทให้ดูครับ เครื่องดีมากคันนี้ เครื่องดีคลัตช์ไม่หอนไม่ลื่นเลย เครื่องนิ่มเลยครับ สวยพร้อมใช้เลย ตูดมนไม่ค่อยมีมาบ่อยครับ ไม่ฝาด้วยตัวสุดท้ายครับ เดี๋ยวดูฟี ลาโน่ คันนี้เครื่องนิ่ม นี่ สามคันเข้าใหม่เอกสารครบทุกคันนะครับ สนใจยังไงโทรติดต่อ 084 600 5813 ครับ แวะมาดูรถทดลองขับกันได้ ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวล้างเช็คตรวจสภาพเสร็จ จะรีวิวแยกให้ดูอีกทีนะครับ